สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระนองนะคะ และร้านอาหารชื่อดังที่ไม่ควรพลาดอีกร้านหนึ่งในจังหวัดระนองเลยนะคะ ก็คือร้านโรตีนิสรานะคะ เป็นร้านโรตีชื่อดังที่เก่าแก่นะคะ อยู่บนถนนประชาพิทักษ์ในอำเภอเมืองระนองนะคะ ในร้านนี้เมนูแนะนำเขาก็จะมีโรตีแกงกะหรี่ไก่นะคะ แล้วก็ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็คือไก่ทอด เดี๋ยวบีมลองสั่งมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ไก่ทอดเรามาแล้ว ไปชิมกันเลยค่ะ พี่อาจชิมเลยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
เป็นน่องเลย
นี่
น่อง
อันนี้ไก่ทอดนะคะ มาที่ร้านโรตีนิสราก็อย่าลืมสั่งไก่ทอดด้วยเพราะว่าอร่อย ชิมน้ำจิ้ม ชิมซิ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในเนาะ
กรอบมาก แล้วก็คนเยอะมากด้วยครับ
ตอนนี้โรตีของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ แกงกะหรี่ไก่ก่อนเดี๋ยวมาจิ้ม ใน
อ๋อนี่สองแผ่น
มี2แผ่นใช่ แผ่นละ10 บาท มาแล้วค่ะ แกงกะหรี่ไก่ ครบแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกัน เช็ดมือก่อนนะคะ ก่อนจะกินอะไร จะได้ไม่มีเชื้อโรค มาชิมโรตีกันก่อนนะคะ นี่โรตี กินกับ แกงกะหรี่ไก่ ให้ดูเนื้อไก่
ที่ขอเดิน
ใช้ได้เลยเนื้อโรตีอร่อยมาก ร้อนๆ เรามาชิมไก่ทอดกัน ไก่ทอด กรอบนอกนุ่มใน เนื้อแป้งเขาหอมหอม โรตีมัตตบะเขาก็ขึ้นชื่อนะคะ ต้องลองสั่งมาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาระนองนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ร้านโรตีนิสรานะคะ มาชิมโรตีกันค่ะสำหรับวันนี้บิมขอตัวไปกินโรตีที่เหลือก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ